พี่กันเหมือน
อ๋อ อันนี้เขาบอกว่าให้ซ้อมก่อนซ้อมก่อนเอาซ้อมก่อนซ้อมซ้อม
เราต้องซ้อมแกล้ง
แซวแกล้งซ้อมก่อกวนเหรอ
ซ้อมแบบแซวซ้อมแซว
ลองดูแต่เมื่อกี้ผมเห็นคุณก่อกวน เหมือนผู้สังเกตการณ์เหมือนกัน ลาดตระเวน
อ่ะโอเค อ่ะถ้าพร้อมแล้ว พี่กิมครับ
แล้วขึ้นที่ตัก
โอ้ยถูก
อ๋อ
ถูก
เฮ้ย
อ่ะทีนี้
โอ้โห
ส่งมาดีแล้วส่งมาเฮ้ยเราต้องก่อกวนเขาแล้วพี่กันวิกเตอร์ก่อนเราต้องก่อกวนเขา
อ๋อแต่ ได้ครับ
จะกวนคนไหนก็ได้เหรอฮะ
คนไหนก็ได้แต่ห้ามแตะตัวโอเคป่ะ
เอาคนไหนก็ได้เหรอได้เลย
เฮ้ยแต่ว่า
ถ้าแต่ตัว
พี่ทีม
อะไรอ่ะพี่กัน
เดี๋ยวฉันมาช่วยฉันมาช่วย
พี่ทีมต้องใบแค่ปากนะห้ามออกเสียง
เชื่อใจได้เลย
ใบแค่ปากตรงนี้ต้องใบแค่ปากนะห้ามออกเสียงโอเค Are you ready? Are you ready?
Yes. Yes.
Go!
Are you ready?
ยากเหมือนกันอ่ะ
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง โอ้โหได้แต่ละคำ
ขอคุณ
อ่ะมาเร็วเดี๋ยวเวลาหมดเดี๋ยวเวลาหมด เหลือ4 นาทีเหลือ4 นาที
ลำไม่มีข้อติข้อกอง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องต่อแล้วต่อแล้วเดี๋ยวเวลาหมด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 
โอ้ยก่อกวนแค่นี้ก่อกวน
มันก็มีสนุกบ้างแหละ โอเคโอเค
ขออยู่ข้างคนชนะ
ถูกต้อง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 เฮ้ยมันเลิศว่ะมันเลิศว่ะ
มาได้ทุกคำแน่เลย
แต่ตัว
แต่ตัว
มือที่พายเอาเท้าลาน้ำ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ยังเหลือเวลาอีกเหรอ
เราก่อกวนไม่สำเร็จเลยอะ
พริกปีศาจพริกปีศาจ
ถูกต้อง
เลย
ถูกต้อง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 
เหงาใจจะขาดก่อน
เหลืออีก2 นาทีเหลืออีก2 นาที เร็ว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  ทีนี้ได้ก็จะแสนคำเลยนะครับ
สาวครีม
ถูกต้อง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 ฮะอะไรนะ
เหลืออีกคำหนึ่ง
มีต้นหัวหอม และสาวครีม หัวหอม และ สาวครีมและหัวหอม
ถูกต้อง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  เหลือนาทีสุดท้ายอีกนาทีสุดท้าย
เพราะสีงานงอกใช่ใช่ใช่งานงอกใช่งานงอกใช่
พบสีการละคร
ถูกต้อง
มีด หมัด หมัดสู้ หมัดสู้แม็ก มันเต็มแม็ก มันสุดแม็ก
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ยังเหลือเวลาไหมครับ
เหลือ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 17 16 15 14 3 12
ฝนดาวเทียมฝนดาวตก ฝน
หมดเวลา
ฝนอะไรนะ ฝนความ